โอเค สวัสดีนะครับทุกคนเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JOKERBOY นะคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมไอ้โล้นปกเหลืองนะทำไมถึงเรียกอย่างนั้นก็ไม่รู้เนาะหรือว่า soccer อะไรนี่นะคุณผู้ชมนะ มาฮะวันนี้เราพกทุนมาที่ 5,000 บาทมาดูกันว่า ไอ้โล้นปกเหลืองเนี่ย เข้าดีหรือเปล่าเนาะคุณผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะในการเล่นเกมนี้ อาจจะยังไม่ช่ำชองเท่าไหร่นะยังไงก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันฮะ scatter ต้องเข้า3ตัวนะคุณผู้ชมที่รับชม Channel Joker Boy นะช่วงนี้ก็ จะคละๆให้ดูแล้วกันเพราะว่าเบื่อโจ๊กเกอร์ก็มาเล่น PG นะเบื่อ PG ก็กลับไปเล่นโจ๊กเกอร์เนาะคุณผู้ชมเนาะโอเคฮะ scatter เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมมา ผมจะเลือก ตัวนี้แล้วกันไม่เอาเอาตัวนี้ดีกว่าโอเค win up to 2,400นะคูณถึง 2,400เลยนะคุณผู้ชม เอาเรื่องอยู่มารอดูกันว่ามันจะแจกเราหรือเปล่าดีกว่า อุ้ย5แถว นี่แค่แบบมาแค่แถวเดียวนะคุณผู้ชมผมว่าถ้ามันมาแบบเต็มๆนี้คือ ไม่อยากจะคิดเหมือนกันนะ เอาแล้วไงโอ้โหดอกนี้ รู้เรื่องเลยครับคุณผู้ชม scatter รอบเดียวเท่านั้นนะ ถึงกับสามารถที่จะเลิกเล่นได้ทันทีนะผมว่าเลยโอ้โห โคตรสุดครับ โอ้โห 25,920ด้วยโอ้โหโคตรสุดอุ้ยเกือบมาอีก เอาว่าไงฮะเป็นหนึ่งเกมที่ น่าจับตามองนะเอางี้ดีกว่าเพราะมีคนดูในไลฟ์เนี่ยเขาบอกให้ผมเล่นเนาะคุณผู้ชมก็เลย เดี๋ยวลองเอามาทำคลิปให้ดูด้วยกันแล้วกันนะสำหรับ แฟนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะก็ เนาะตามภาพแหละคุณผู้ชมให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันฮะ นะแล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับเว็บที่ผมเล่นก็อยู่ใน description หรือว่าคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้นะคุณผู้ชม สามารถกดลงไปดูได้เนาะโอเค งั้นเราขอเล่นต่อไปสักพักหนึ่งกันคุณผู้ชมนะถ้าจะลงต่ำกว่า 20,000 นี่ก็ เลิกเลยละกันนะคุณผู้ชมวันนี้ตั้งใจจะมาเอากำไร 15,000 นี่ก็ สบายเลยนะคุณผู้ชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเนาะไม่ดราม่านะคุณผู้ชมนะดราม่าด่ากลับไม่โกงนะฮะ อยากดูเกมอะไรเป็นเกมต่อไปก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็ฝากติดตาม ไลฟ์สดด้วยก็แล้วกันเนาะ ไลฟ์สดทุกวันเวลา6โมงเย็นนะ สำหรับสาวกไลฟ์สดที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากติดตามคลิปวิดีโอรายวันให้ผมด้วยก็แล้วกันเนาะ ถ้าคลิปรายวันคนดูไม่เยอะเท่าไลฟ์สดอะไรเงี้ยก็จะไม่ไลฟ์แล้วมาลงคลิปดีกว่านะคุณผู้ชมนะ โหว่าวยับยับเลยครับ เดี๋ยวถ้าเข้า scatter อีกรอบหน้าผมอาจจะเลือกตัวทางซ้ายนะคุณผู้ชมที่เป็น คูณ8น่าจะคูณ8นะ ที่แพงขึ้นมาจากไอ้อ้วนนะคุณผู้ชม ลองดูแล้วกัน ถ้าไม่เข้าก็ตามนั้นนะคุณผู้ชมปัดเศษไปที่ 20,000 แล้วกันนะ เล่นเผื่อมันจะเข้าเฉยๆนะคุณผู้ชมนะ จริงๆก็เสียดายอยู่ โอเค ได้แบบนี้มาอีก5แถว 4แถวแหละคุณผู้ชม แถวที่5มันไกลไปหน่อย 1,700 เอง โอ้โห ยังถูกเลยว่ะ คือถ้าแถวกลางอ่ะ ถ้ามันมาตัวเดียวกันทั้งแถวนะคุณผู้ชมนะ มันจะ กระจายออกไปเว้ย หนักหน่วงเหลือเกินฮะ แจกอยู่นะคุณผู้ชม แต่ว่า เล่นได้แป๊บๆนะ ควรที่จะเลิกเนาะ ไม่แนะนำให้เล่นต่อนะ สำหรับ ใครที่พกทุนมาไม่เยอะมากเนี่ยก็แนะนำให้เลิกตั้งแต่เข้า scatter รอบแรกเลยก็แล้วกัน โอ้โห เบ้ารัวนะคุณผู้ชม ลายแจกแบบน้อยมากๆฮะ โอกาสแบบน้อยมากนะที่มันจะแจก แต่คือแจกทีนี้ก็บวกยับยับฮะ ตามนั้นครับคุณผู้ชม น่าจะไม่มีอะไรดีไปมากกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้น ก็อาจจะเลิกนะคุณผู้ชมนะ โอ้ย ได้อยู่ 1,400 แหละ มีโอกาสได้ลุ้นต่ออยู่คุณผู้ชม โอ้โห ว่าวยับ โห แบบ เต็มแถวมาขนาดนี้แต่ไม่มีตัวแจกเลยนะ โอเค โอ้โห ดอกนี้น่าจะได้เลิกเลยครับ ผมบอกเลยนะ ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ ตามนั้นนะคุณผู้ชม กลับมา 30,000 แล้วก็ไม่ปัดเศษลงไปแล้วนะ ถ้า scatter ไม่เข้า ได้แบบนี้ก็คุ้มจัดๆเลย นะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ อย่าลืมฝากติดตามด้วยละกัน ทุกวัน 6 โมงเย็นนะ มีการไลฟ์สดแล้วก็จะลงคลิปให้ดูช่วงกลางวันแล้วกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ